สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ How to Build กับผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ คุณผู้ชมอยู่กับววีรัตมณีนะคะ ซึ่งรายการของเราค่ะจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ภายในบริษัท ที พี ไอ ให้คุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ รวมไปถึงเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์ในฉบับง่ายๆ ที่คุณผู้ชมเองก็สามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ ที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนั้นก็คือกาวซีเมนต์ ที พี ไอ เอ็ม ห้าร้อย ค่ะ เอ็ม ห้าร้อย คืออะไร เอาเป็นว่าเราไปชมคุณสมบัติของเขากันก่อนค่ะ
กาวซีเมนต์สำหรับติดกระเบื้อง เอ็ม ห้าร้อย สำหรับติดกระเบื้อง ปูพื้น หรือปูผนังทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้แรงยึดเกาะสูง มีเวลาในการใช้งานหลังผสมเสร็จ และระยะเวลาในการจัดตกแต่งกระเบื้องได้พอเหมาะ สะดวกต่อการใช้งาน ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย มีให้เลือกทั้งขนาดบรรจุ ยี่สิบ กิโลกรัม และ ห้า กิโลกรัม
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากได้กาวซีเมนต์ที่มีแรงยึดเกาะสูงค่ะ กระเบื้องอยู่กับพื้นบ้าน หรือว่ากระเบื้องอยู่กับผนังบ้านของเราไปนานๆ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัท ที พี ไอ ของเรานะคะ เอาละค่ะ มาถึงอุปกรณ์ที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมแล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องเตรียมอะไรบ้าง เรานำมาฝากคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ขั้นตอนการผสมกาวซีเมนต์ ที พี ไอ เอ็ม ห้าร้อย นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ง่ายแค่ไหนในการผสมนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ผสมกาวซีเมนต์ ที พี ไอ เอ็ม ห้าร้อย กับน้ำสะอาด โดยใช้ในอัตราส่วนกาวซีเมนต์ หนึ่ง ถุง หรือขนาดบรรจุ ยี่สิบ กิโลกรัม ให้ใช้น้ำประมาณ สี่จุดแปด ลิตร ปั่นผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน และสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีค่ะ สำหรับข้อแนะนำนะคะ หลังจากที่คุณผู้ชมผสมน้ำแล้ว ควรใช้ให้หมดภายใน สอง ชั่วโมง ส่วนสถานที่กองเก็บควรอยู่ในบริเวณที่แห้ง ไม่อับชื้น เมื่อกาวซีเมนต์เหลือจากการใช้งานค่ะ คุณผู้ชมควรปิดปากถุงให้สนิทนะคะ
ในเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ การผสมกาวของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่เราเตรียมไว้นะคะ พร้อมที่จะใช้งาน การใช้งานนะคะจะง่ายขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปชมวิธีการใช้งานพร้อมๆกันค่ะ
ปาดกาวซีเมนต์ ที พี ไอ เอ็ม ห้าร้อย นะคะ บนพื้นที่ที่ต้องการจะปูกระเบื้อง หนาประมาณ ห้า มิลลิเมตร ใช้เกรียงหวีฉาบให้เป็นร่องทำมุม สี่สิบห้า องศากับพื้นผิว ติดกระเบื้องบนผนังหรือพื้นที่เตรียมไว้ กดหรือใช้ค้อนยางเคาะให้แน่นค่ะ หลังจากนั้นจัดแนวกระเบื้องให้สวยงาม และทำความสะอาดพื้นผิวกระเบื้องทันทีที่มีคราบปูนติดอยู่ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ เรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ภายในบริษัท ที พี ไอ ของเราค่ะ ถ้าอยากจะปูกระเบื้องติดกระเบื้องนะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารภายในอาคารภายนอกนะคะ เลือกใช้กาวซีเมนต์ ที พี ไอ เอ็ม ห้าร้อย นั่นเองค่ะ โอกาสหน้านะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในรายการของเรานะคะ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนต้องการที่จะสั่งซื้อหรือว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ